สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะมามามานะวันนี้เมนูง่ายๆนะคะ ไข่เจียว ไข่เจียวอะไรเอ่ยนะ พิเศษตรงไหนนะคะ ดูสิไข่เจียวใบพริก อุ้ย <laughs> ไข่เจียวใบพริกนะแล้วก็พริกสดเป็น เม็ดๆเลยนะคะ เก็บหลังบ้านเนาะ กินไข่เจียววันนี้กินไข่เจียวนะคะ ลองมาชิมกัน ทดลองดูนะคะ ใบพริกอ่อนๆเนาะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะพริกยายจ๋าปีนี้ เป็นปีแรกที่ปลูกแล้วก็คงจะไม่ได้กินแดงเนาะก็เก็บมันกินเขียวๆในเมื่อเขาออกเม็ดให้ไม่ทันเพราะมันหนาวนะคะยายจ๋าก็จะเก็บมาทอดไข่ เก็บใบพริกแกงอ่อมนะคะ จะไม่ให้เสียเลยกินมันให้เบิดพี่น้องจ๋านะคะ <laughs> แล้ว มีน้ำพริกน้ำปลาด้วยนะ เดี๋ยวต้องใส่น้อยๆก่อนนะคะ เพราะว่าพริกเป็นเม็ดๆเลยอยู่ในนี้ ห่อหมกหน่อไม้ยังเหลือนะคะ ปิดด้วยห่อหมกหน่อไม้ด้วยเนาะไม่ใช่ห่อหมกสิ หมกกระทะเนาะ <laughs> เพราะไม่ได้ห่อนะคะ มามาค่ะกินด้วยกันนะพี่น้อง พร้อมเสียงแคนนะคะ ผู้สนับสนุนเนาะก้านผูนะคะ หมอลำม้วนๆดูพริกเม็ดนะ ไข่เจียวก็ปากบานได้นะพี่น้องจ๋ามามา เนาะ พริกเผ็ดอยู่นะ พริกเม็ดนะคะ แต่ไม่ถึงกับ จี๊ดแต่จี๊ดแล้วนะ <laughs> เป็น10 เม็ดเลยนะคะ เป็นเม็ดๆเลย เขายังอ่อนเนาะมันก็จะขิวนิดนึงนะคะ เนาะ ใส่น้ำพริกมะนาวน้ำปลานิดนึงอร่อยแล้วนะคะ ยาวๆนี่คือพริกทอด ไข่มา เม็ดที่สองผ่านไปนะคะ ห่อหมกหน่อไม้ ก็พริกโดดนะคะ นี่ ไม่จี๊ดไม่ใช่ยายจ๋านะคะ ไม่ใช่ส้มตำก็จี๊ดได้เนาะดูนะคะ เมนูไข่เจียวแนะนำมาจากคุณยายนะคะ คุณยายเลี้ยงหลานเนาะพอมาทำแล้วติดใจนะคะ ได้อยู่นะคะ หอมพริกเนาะอยู่ในไข่เจียวนะคะ ใบพริกเรา วันนี้ เอาง่ายๆก่อนน้ำพริกน้ำปลาถ้าทอดแบบนี้กับน้ำพริกกะปิก็น่าจะอร่อยนะคะ ทดลองนะคะพี่น้องจ๋า แล้วจะติดใจนะ กินทีเป็นเม็ดๆอย่างนี้จะไม่บานได้ยังไงปากยายจ๋านะคะ <laughs> ใส่น้ำพริกน้ำปลามะนาวนิดนึง อุ้ยเม็ดนี้ถ้าจะแก่นะ จี๊ดเลย หมกหน่อไม้ซ้ำ วันที่3แล้วสิเนาะเมื่อวานก็กินนะคะ แซ่บเหมือนเดิม หมดแล้วนะคะ ทีแรกว่าจะใส่ตู้แข็งไม่ได้ใส่แล้วล่ะเนาะ เมื่อวานลูกสาวก็กินทั้งวันเลย ชีโดชีเด
ไม่
เข้าท่านะเนี่ย ทอดไข่ใส่พริกอ่อนเนาะ เพราะหลังบ้านกำลังเยอะมากดกมากนะคะ ไม่มีสีแดงแล้วเพราะเขาหนาวเนาะ เดี๋ยวจะจับใส่ทอดไข่ให้หมดเลย พริกซุปแป้งทอด กินกับน้ำพริกกะปิ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มา ม่วนนะคะเสียงดนตรี
น้ำ น้ำ น้ำ
เขาเรียกว่า ทุกคำ ทุกคำนะคะพริก1เม็ดเนาะยาวๆอย่างนี้เลย ถึงใจ เด็กๆก็เสียงดังนะคะ อยู่ข้างๆเนาะ เด็กๆก็กินไข่เจียวนะคะ วันนี้มักซิมทอดเองด้วยนะคะ ไข่
Baby.
อร่อยนะพี่น้องจ๋า ใจเย็นๆเอาทีละเม็ด <laughs> แค่นี้ก็หูฉี่แล้วนะคะ <laughs> หูผึ่งหูผึ่ง <laughs> อาหารกลางวันวันนี้นะคะ อาหารจานโตขนาดนี้ คงจะอืดยันเย็นนะพี่น้องจ๋า ทดลองนะคะ ติดใจติดใจนะคะ เนี่ยคำแนะนำจากคุณยายเลย อร่อยมาก หอมใบพริก สาวจิ๋วขึ้นแล้ว อยากกินข้าวอยู่เนาะ หมกหน่อไม้ก็ยังแซ่บเหมือนเดิมนะคะ 2 วันมาแล้วเนาะ เหลือนิดเดียว น้ำมูกไหลแล้ว ไข่เจียวก็แซ่บปากบานได้นะคะ สำหรับยายจ๋าเนาะ กินพริกเป็นอาจิน <laughs> มันมีแฮงอ่ะ มันต้องจี๊ดอ่ะ แก้หนาวนะคะ ถึงเราไม่มีน้ำซุปแต่มันต้องเผ็ดนะ วันนี้ว่าจะทำแกงจืดให้คุณสามีนิดนึงเนาะ ค่ะ ปวดฉี่ไปเนาะ เด็กๆก็ดังนิดนึงนะคะ แซ่บง่ายนะคะ กับสิ่งที่มีเนาะ จัดไปอย่าให้เสียนะคะ อุตส่าห์ปลูกได้ใบแล้วไม่ถึงกับได้เม็ดเยอะ ได้เม็ดแต่ไม่ทันได้แดง ใบก็กินมันให้หมดนะคะ ก่อนที่มันจะโล้นร่วงหมดนะคะ อย่างแซ่บเหมือนเดิมนะคะ หมกหน่อไม้ พริกเม็ดเม็ด หมูสามชั้นชิ้นโตๆ โอ้ย เพลงกระมวลคัก เผ็ดกระเผ็ด ไข่เจียวเด้อพี่น้อง เอาอีกเม็ด เอาอีกเม็ด โอเคนะคะ เดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวไว้กินหลังบ้านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่ คอยเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าตลอดมานะคะ พี่น้องที่รับชมวิดีโอยายจ๋าจนจบเนาะไม่ว่า ทุกนาทีมีค่านะคะ ดีใจเมื่อเห็นคอมเมนต์เนาะพี่น้องที่เขียนไว้เนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเติมพลังให้กับตัวเองด้วยหัวใจตัวเองมากๆนะคะ เพราะวันนี้เราต้องอยู่เราต้องสู้เราต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อ fighting นะคะ เพื่อสู้กับไอ้ โรควิบวับ 2020 ที่มันเกิดกันทั่วโลกนี้
อิ่ม
ให้อยู่ได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ไม่ใช่อิ่ม
ค่ะ อิ่มแล้วลูกชายก็อิ่มแล้วนะคะ โอเค
อร่อย
อร่อยมาก มักซิมทอดไข่เองอร่อยมากนะคะ เนาะฝากไว้แค่นี้ค่ะ
ไข่เจียวอร่อยมาก
ไข่เจียวอร่อยมากยายดามาสวัสดีค่ะหน่อยซิยังอยู่ชุดนอนกันเลยนะคะหลานๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วก็มันจะสวัสดีค่ะด้วย
มักซิมสวัสดีค่ะ ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะคะ
ชื่อยาดาค่ะ
เป็นคุณแม่เลี้ยงลูก เป็นคุณยายเลี้ยงหลาน
ชื่อยาดาค่ะ
ชื่อยาดาค่ะ ชื่อยาดาค่ะนะอยากพูดนะคะ
ชื่อยาดา
หัวยังฟูอยู่เลย ยังไม่ได้แต่งตัวเพิ่งลงมาเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อยาดา